ชมบรรยากาศ ตอนหัวค่ำของเทศบาลปากน้ำชุมพรนะครับ จะพาดู ที่สวยๆงามๆ เป็นสวนสาธารณะของเทศบาล ปากน้ำชุมพร ไฟสว่างครับ
นั่งพูดเข้าไปในนั้นได้ไหม
ใช่ใช่ภาคไปด้วย สวยไหมครับสวยมากครับเทศบาลปากน้ำชุมพรสวยมากครับ อ๋อข้างหน้าเป็นร้านอาหารนะครับ อ๋อนี่ก็เรียกมัตตโพนนะครับท่าเรือมัตตโพน เดี๋ยวไปดูท่าเรือมัตตโพนกันครับ ท่าเรือมัตตโพนครับ นั่นไงท่าเรือ เป็นสวนหย่อมสวยสวยมากครับสวนหย่อมสวยมาก ท่าเรือมัตตโพน ท่าเรือมัตตโพน ครับสวยมากครับ พักก่อน ครับบรรยากาศสวยงามครับท่าเรือโพนยามตอนหัวค่ำครับ เวลาประมาณทุ่มเศษ อยู่ปากน้ำตรงปากน้ำชุมพร เป็น ท้ายสวนสาธารณะนะครับ อ๋อตรงนี้เป็นจุดชมวิวของเทศบาลปากน้ำชุมพร ชมวิวนะครับ อ๋อเป็นสวน ดูตอนหัวค่ำนะครับมันอาจจะไม่ชัดเจน จันจิรารีสอร์ทครับณปากน้ำชุมพร นะครับ อ๋อมีกังหันลมด้วยหมุนติ้วติ้วเลย เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ สนามเด็กเล่น นี่มันเข้าทุ่มฝ่าไม่มีเด็กแล้วยังคนใหญ่สองคนเดินตามต่อยต่อยต่อย <laughs> สวยสวยงามมากครับ อ๋อ ตรงนี้ใครเป็นรีสอร์ทเขาปิดแล้ว เดี๋ยวไปเดินไปถึงสะพานปลานะครับ คล้ายๆเป็นร้านอาหารนะ ร้านอาหารบ้าง โต๊ะโต๊ะโต๊ะ ให้ดู ชายทะเลนะครับเดี๋ยวจะเพิ่มเข้าไปชายทะเล มีเรือนะครับ ข้ามจะข้ามนะครับ เป็นชายทะเลนะครับสวยสวยมากครับ บรรยากาศตอนหัวค่ำประมาณเกือบ ทุ่มครึ่งนะครับ ท่าเรือมัตตโพนนะครับ ท่าเรือ มองไกลๆก็มีไฟครับไฟเป็น นี่เป็นกลางวันน่าจะสวยงามกว่านี้เยอะนะครับ